ยังมีอีกหนึ่งสายนะครับรออยู่ในช่วงนี้คุณเดือนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับชูรักชูรสนะครับขอเชิญคุณเดือน
ค่ะ
ซักถามคำถามกับคุณหมอประทักษ์ได้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะคือมีปัญหาเกี่ยวกับว่าเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์กับแฟนเราอะค่ะ คือถ้าเราไม่อยู่ข้างบนแล้วจะไม่ถึงจุดนะคะ
อืม
และทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าแฟนเราเนี่ยจะเป็นคนผอม
ครับ
และเราจะอ้วนนะคะ
โอ้ครับ คือปัญหาอยู่ที่แฟนใช่ไหมฮะ
แล้วก็เลยว่า ค่ะแฟนเขาก็แบบคล้ายๆกับเราก็จะมีความกังวลแล้วว่าเอ๊ะก็จะหนักหรือเปล่าแบบเนี้ยอยากจะเรียนถามคุณหมอว่าเราจะมีแบบ วิธีแก้ปัญหาที่ว่า อยากจะเปลี่ยนท่าแบบให้เราอยู่ข้างล่างแบบนี้ค่ะ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าจุดในร่างกายเราเนี่ยมีจุดที่สามารถจะกระตุ้นให้เรามีความรู้สึกทางเพศได้
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ถามว่าตำแหน่งไหนที่จะมีความรู้สึกทางเพศที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือคลิตอริส
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมก็คือบริเวณส่วนบนของปากช่องคลอดโอเคไหมตอนนี้คำถามว่าคือถ้าการร่วมเพศนั้น
ครับ
ถ้าผู้หญิงอยู่ข้างบนเนี่ยตามในแง่ของกายภาพเนี่ย จะพบว่าส่วนนั้นจะถูก
กระตุ้น
กระตุ้นมากที่สุดใช่ไหมดังนั้นแล้วโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเวลายกตัวอย่างเช่นว่าผู้หญิงที่มีปัญหาทางเพศว่าโอเคไม่ถึงจุดสุดยอดทางเพศเนี่ยเวลาเราแนะนำเนี่ยเราก็บอกโอเคคุณไปอยู่ข้างบน
อ๋อ
โอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งที่จะทำให้ส่วนนั้นถูกเหมือนถูกกระตุ้น
อืม
อยู่เรื่อยดังนั้นคำตอบก็คือว่าโอเค
แล้ว เขา in control ด้วยเขาบังคับได้
เขา บังคับได้ดังนั้นไอ้ตรงนี้ก็คือคำตอบว่าโอเค ถูกแล้วแหละว่าถ้าคุณต้องการจะมีความสุขทางเพศจนถึงจุดสุดยอดทางเพศได้เนี่ยคุณก็เป็นอย่างนั้นน่ะโอเค
ครับ ต้อง in charge
ก็ต้องเป็นคนกระทำใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
หรือว่าไม่งั้นคุณก็ต้องบอกว่าโอเคให้อีกฝ่ายหนึ่งกระทำให้คุณยังไงใช่ไหมอันนั้นแต่ว่าคุณต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะว่าจะทำ
อืม
เป็น
ยังไง
โอ้ต้องคอยสั่งเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
จริงๆมันมีทางช่วยไหมคะอย่างที่ว่าคือน้ำหนักตัวเองเยอะมาก แล้วก็ปัญหาตอนนี้ที่กังวลคือไอ้น้ำหนักตัวที่เยอะแล้วอยู่ด้านบนแต่จริงๆโดยท่านี่มันพอช่วยผ่อนน้ำหนักไหมคะหมายถึงว่า
ค่ะ
<laughs> คือแม่ตอนนี้คือ
มันก็ต้องทำบาร์ คอย ผมแค่แนะนำนะไม่รู้จะ work
คือบางทีนะคือผมว่ามันคงทั่วๆไปแล้วเนี่ยถ้าเรานึกถึงตามสภาพร่างกายคือส่วนใหญ่เราไม่ได้เวลาเรา
ไม่ได้ทิ้งน้ำหนักตัวเองมาก
เราไม่ได้โถมไม่หมด
ไม่ได้ทิ้งน้ำหนักเราไม่ได้ทิ้งน้ำหนักนะเราไม่ได้ทิ้งน้ำหนักดังนั้นผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าบางทีเราอาจจะเหนื่อยก็อาจจะต้องคุณอาจจะต้องถ้าคุณคิดว่าอันนี้เป็นวิธีที่เหมาะของคุณ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าโอเคคุณบอกว่าอยู่วิธีอื่นไม่ได้ประโยชน์กับคุณ
อืม
ใช่ไหมถ้าคุณบอกวิธีนั้นได้ประโยชน์แล้วคุณได้คิดว่าคุณว่าจะน้ำหนักไปแต่โดยทฤษฎีแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนเรามักจะไม่ได้กดน้ำหนักลงไปทั้งหมด
คือมันอาจจะอย่างนี้ก็ได้คุณหมอพอใกล้ๆถึงเส้นชัยเนี่ย มันแบบมันอินไงคุณหมอมันลืมก็ตอนนั้นแฟนจะเริ่มรู้สึกว่าผมเดานะฮะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคุณเดือนครับ
ค่ะ
เห็นไหม <laughs> คือมันจะ lose control ตอนใกล้ๆถึงเส้นชัยเนี่ยแล้วแฟนก็จะโทรน้องใจเย็นคือ
ขอบคุณมากค่ะคุณ
ก็หรือ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เดือน ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
แหมสนุกสนานดีนะฮะรู้สึกจะเป็น
ฟังน้ำเสียงก็ดูมีความสุขดี
happy มี happy หัวเราะกิ๊กกิ๊กกักกักนะครับก็คงรักกันดีนะ
ค่ะ